โอเคครับกลับมาอยู่ในเกม Battle Cat กับด่านที่มีชื่อว่าด่านจู่โจมเดือนตุลาคม 2 นะครับ โอเค มีทั้งหมด 10 ด่านครับผมเคลียร์ถึงด่านสุดท้ายละ เพราะยังไงตัวละครที่เราต้องเจอมันก็ซ้ำกันอยู่แล้วครับผม ไม่น่ามีอะไรมากก็มาเล่นด่านที่ 10 เลยแล้วกันนะครับ ไปเริ่มกันเลยละกันด่านที่ 10 ครับผม คืนแข่งกีฬาเลเวลสูงสุดครับผม ไปเริ่มกันเลยละกันนะ มาครับ โอเคครับ ด่านสุดท้ายนะครับผม มันจะให้เป็นเจ้าหมูซอมบี้ออกมาก่อนครับ หมูหรือฮิปโปนะ ไม่รู้เหมือนกันครับปอตังหนึ่งรอบครับผมอ๋อฮิปโปนึกว่าหมู โอเค รอมันเข้ามาใกล้ๆก่อนละกันนะครับ เราก็ใช้เวลานี้ในการดองตังนะครับ ผมจะปล่อยเป็นแคลรี่ไปก่อนเนาะ มาเคลียร์เจ้าอากุพวกนั้นก่อน โอเคครับ ไปเลยครับ เจ้าจิกงครับ แล้วก็แคลรี่ครับผม น้องเจ้าสาวครับ ไปเลยไปเลยไปเลยอ๋อแล้วลืมไปครับ ด่านนี้มีข้อจำกัดก็คือเราใช้ได้แค่ 10 ตัวเท่านั้นครับผม เพราะงั้นวางแผนดีๆเลยครับ โอเคเผาไวแคลรี่สวยครับ แล้วก็เก็บตังค์ปล่อยบาฮามุดครับ มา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 ไปเร็วเร็วเร็วแคลรี่เดินไป จังหวะนี้แหละบาฮามุดไปเลยครับผม โอเค จริงๆต้องมีแคลรี่อยู่ใกล้ๆนะเนี่ย ช่วยเคลียร์เจ้าอากุครับ นั่นแหละ อ่ะ เวลาเราเคลียร์เจ้าอากุเรียบร้อยละ หลังจากนี้ก็ง่ายแล้วครับ หลังๆคือไม่ต้องไปสนใจเลย สนใจแค่เข้าไปตบบ้านให้แตกก็พอครับผม โอเค อย่าตายนะพาวุธอือหือ อือหือ โอเคพลาดครับผม พลาดจะจัดเลย มันไม่ตายด้วย มันตีฟีดผมอะไม่งั้นผมชนะชิวๆแล้วเนี่ย ไปน้องน้ำแข็งไหมครับ แคลรี่โดนนั้นนะเรียบร้อยเต็มๆเลยครับ แคลรี่ผมโดนเต็มๆเลยปอตังหนึ่งรอบครับผม โอเค อ่ะ น่าจะจบเหมือนกันครับ ถึงมันจะนานกว่าตอนแรกก็ตามนะ ถ้าบามุดเคลียร์ได้ก็น่าจะเคลียร์ไวกว่านี้ครับ โอเคครับผมจบละ ยังไงก็จบเหมือนกันครับ ก็ได้ตัวแลเหมือนกันครับผม เคลียร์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 เร็ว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 แล้วก็เอาตัวแล้วกับ30กระป๋องแมวมา จบแล้วครับ ได้1ตัวแล้วครับผม แล้วก็30กระป๋องแมวครับ โอเคครับผมก่อนหน้านั้นได้กดสุ่มเลยละกัน ไม่ขออะไรมาก ขอ Uber ขึ้นไป ขอ Uber ขึ้นไป นั่นแหละเยี่ยมมากครับว่ายน้ำก็โอเคอยู่ครับ ตัวว่ายน้ำเนี่ย อัพไปเลยละกัน โอเคครับผม คลิปนี้ขอจบแค่นี้ละกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม บุย